สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ วันนี้เรามาเรียนวิชาสังคมสรุปเนื้อหาหน่วยการเรียนรู้ที่สามตอนที่สองนะครับ เรามาดูต่อจากคราวก่อนกันว่า มีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ อย่าลืมจดลงสรุปลงไปในสมุดจดด้วยนะครับ นะครับ ทบทวนอันแรกก่อนนะครับหน่วยการรู้ที่สามก็คือเรื่องของทวีปอเมริกาใต้นะครับครูได้บอกไปแล้วนะครับว่ากายภาพของทวีปอเมริกาใต้มีจำนวนประชากรเท่าไหร่นะครับ ดูจากแผนที่ฝั่งขวาฝั่งซ้ายติดมหาสมุทรอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ที่ตั้งอยู่ละติจูดที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มี แม่น้ำสำคัญชื่ออะไร มีเทือกเขาที่สำคัญชื่ออะไรนะครับ นะครับ แล้วก็มีทะเลสาบ ชื่ออะไรบ้าง ในทวีปอเมริกาใต้นั้นประกอบด้วยประเทศอะไรบ้างนะครับ นักเรียนต้องจำให้ได้นะครับ แล้วก็ มรสุมนะครับ พัดผ่าน ทะเลเข้ามาฝั่งไหนบ้างนะครับทำให้เกิดฝนแล้วก็มี ที่แห้งแล้งเป็นทะเลทรายที่ไหนบ้างนะครับ ได้บอกไปหมดแล้วนะครับ ในตอนแรก นะครับ เทือกเขาที่สูงที่สุดชื่ออะไรนะครับ เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ อย่าลืมทบทวนมาด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนต่อจาก ตอนที่หนึ่งนะครับของ หน่วยการรู้ที่สามนะครับ เราจะมาดู เรียนรู้เรื่องอะไรต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เรามาดูนะครับลักษณะ ภูมิอากาศและพืชนะครับ ปัจจัยความ ปัจจัยควบคุมภูมิอากาศและกระแสน้ำนะครับ มาดูกระแสน้ำก่อนนะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นกระแสน้ำอุ่นนะครับ ไหลเวียนจากชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือทำให้อากาศมันอุ่นนะครับ มาทางมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับ นี่ครับสีแดงนี่ครับ ศูนย์มาปุ๊บผ่านทะเลแคริบเบียนนะครับ นะครับ ส่วนฝั่งนี้กระแสน้ำเย็นเปรูไหลไหลเลียบชายฝั่งประเทศชิลีเปรูทำให้อากาศเย็นและแห้งแล้งนะครับนักเรียนดูลูกศรนะครับ กระแสน้ำอุ่นจะเป็นสีแดง กระแสน้ำเย็นจะเป็นสีฟ้านะครับ ทำให้เกิดอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กระแสน้ำอ่ากระแสน้ำอุ่นบราซิลไหลจากชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกทำให้บริเวณนี้อากาศอบอุ่นนะครับ มาดู เขตภูมิอากาศนะครับ เอ เอฟ เอ เอ็ม เอ ดับเบิลยู ร้อนชื้นนะครับ มรสุม ซาวาน่านะครับ แห้งแล้งทะเลทรายดูตามสัญลักษณ์เลยนะครับ เขตอบอุ่นเป็นยังไงนะครับ สีเข้มเป็นยังไง เขตหนาวสีม่วงนะครับ ต่อไปหนาวสุดเลยนะครับ ทุนด้าแบบขั้วโลกนั่นเลยนะครับ เขตภูมิอากาศและพันธุ์พืชในเขตร้อนนะครับ อุณหภูมิสูงกว่า สิบแปด องศาของทุกเดือนนะครับ ภูมิอากาศแบบร้อนนี้มีฝนตกมีอิทธิพลลมฝั่งตะวันออกนะครับ บริเวณฝนสูง สูงกว่า หนึ่งร้อย เมตร หนึ่งร้อย มิลลิเมตรต่อเดือนขออภัยครับ เป็นป่าโป่งทิ้งใบในฤดูแล้งนะครับ ดูตามภาพนะครับ แล้วก็ภูมิอากาศมีฝนตกหกเดือน และเป็นช่วงฝนมีป่าโป่งเหมือนกันนะครับ เอ ดับเบิลยู นี่นะครับ เอ ดับเบิลยู นะครับ เอ เอฟ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เอ เอ็ม นี้นะครับ ต่อไปเรามาดูมีฝนตกน้อย มาดูนะครับ ลักษณะที่มีฝนตกน้อยนะครับ อากาศแบบทะเลทรายเขตร้อน มีฝนรายปีประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร กลางวันร้อนมากนะครับ แล้วก็ภูมิอากาศนะครับ แบบอบอุ่นนะครับ มีฝนตกประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร กลางวันอุณหภูมิปานกลางนะครับ อันนี้เราคร่าวๆนะครับ อันนี้อาจจะไม่ออกข้อสอบเท่าไหร่นะครับ ผ่านไปก่อนให้ให้รู้เฉยๆนะครับ ปริมาณฝนนะครับ ตัวหนังสือมันอาจจะซ้อนกันนะครับ ขออภัยเขตหนาวเป็นยังไงนะครับ นี่ให้ดูภาพประกอบคร่าวๆนะครับ ดูภูมิอากาศภูมิประเทศนะครับ ต่อไปดินนะครับ มีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่นะครับ ดินที่เหมาะแก่การเพาะปลูกได้แก่ดินตะกอนที่น้ำพัดพามานะครับ ลักษณะดินดูตามแผนที่นะครับ สีของแผนที่กับสีของสัญลักษณ์นะครับ แล้วก็นำไปเปรียบเทียบกันนะครับ น้ำมีแม่น้ำหลายสายส่วนใหญ่เกิดจากที่ราบสูงและภูเขาด้านทิศตะวันตกนะครับ ทะเลสาบจะมีความสำคัญต่อการประมงและการคมนาคมของประชากรในพื้นที่นะครับ น้ำตก แอนเจิลนะครับ น้ำตกแอนเจิล เป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงมากนะครับ เป็นน้ำตกที่มีความสูงที่สุด ในโลกนะครับ สูง เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เมตร ความสูงของน้ำตกทำให้ อ่าเป็นละอองหรือหมอกก่อนจะถึงพื้นดินบริเวณที่มี หมอกหนาปกคลุม ตลอด นะครับตลอดลำน้ำเลยนะครับ ป่าไม้ก็คือเป็นป่าดิบชื้นขนาดใหญ่ทางตอนเหนือของทวีปมีพื้นที่ทุ่งหญ้าประเภทต่างๆนะครับ อาจจะเป็นชื่อเช่นทุ่งหญ้าบัมบัสทุ่งหญ้ายาโนสนะครับทุ่งหญ้ากัมโปพื้นที่อุทยานส่วนใหญ่จะกระจายตัวอยู่ ตอนบนของทวีปนะครับ ดูลักษณะ อุทยานแห่งชาตินะครับ มีสัตว์พันธุ์ หลายสายพันธุ์นะครับ ยามา กัวนาโค อันบา มิคูนานะครับ หน้าตาสัตว์แปลกๆนะครับไม่เหมือนบ้านเรานะครับ ต่อไปลักษณะทรัพยากรธรรมชาติพวกแร่ที่สำคัญเศรษฐกิจส่วนใหญ่อยู่ในบริเวณเทือกเขาแอนดิสนะครับ แหล่งปิโตรเลียมที่สำคัญคือบริเวณทะเลสาบ มาราไกโบในประเทศเวเนซุเอลานะครับ หินแร่เหล็กนะครับ ลักษณะนะครับทองคำทองแดงนะครับ ก็มีการขุดเจาะน้ำมันนะครับมีการทำโรงงานปิโตรเลียมแล้วก็มีการทำเหมืองแร่นะครับ ประชากรทั้งหมดก็ สี่ร้อย ยี่สิบเจ็ดจุดแปด ล้านคน อัตราการเกิดเฉลี่ยนี้นักเรียนแคปหน้าจอไปได้นะครับ เอาไปดูเปรียบเทียบกันนะครับ นะครับ ประชากรที่อาศัยอยู่ เบาบางก็คือราบลุ่มแม่น้ำอเมซอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นแหล่งของสัตว์ ที่อยู่เองตามธรรมชาติเลยนะครับ อาจจะมีสัตว์ร้ายพวก ปลาปิรันย่าพวกจระเข้นะครับ แล้วก็สัตว์อื่นๆนะครับ คนยังไม่นิยมเข้าไปอยู่อาศัยนะครับ บริเวณที่ประชากรหนาแน่นนะครับ นี่นะครับ เป็นเมืองหลวงนะครับ ที่ราบชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก มาดูสินะครับ การย้ายถิ่นฐานนะครับ นักเรียนแคปหน้าจอไปได้นะครับ การย้ายถิ่นฐานของประชากร มีการย้ายถิ่นฐานไปยังทวีป อเมริกาเหนือและทวีปอื่นๆนะครับ รูปแบบการย้ายถิ่นฐานก็คือย้ายจากชนบทเข้าสู่เมืองนะครับ เพื่อทำงานนะครับ ส่วนเชื้อชาติก็เป็นชาวอินอินเดียนนะครับ แบ่งเป็นสามเผ่าได้แก่เผ่ามายา เผ่าอินคา และเผ่าเอสเท็กนะครับ อาศัยอยู่ในประเทศเปรู ชิลี เอกวาดอร์ และโบลิเวียนะครับ ชาวยุโรปอพยพมาจากสเปน เช่นโปรตุเกสและอิตาลีนะครับ ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศอุรุกวัยและอาร์เจนตินา เชื้อสายก็นำมาจากทวีปยุโรปนะครับนำมาเป็นแรงงานในยุคล่าอาณานิคมนะครับ ก็กลุ่มเชื้อสายชาวเอเชียก็เป็นชาวผิวเหลืองเช่นชาวจีนชาวอินเดียชาวญี่ปุ่น อาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ของประเทศบราซิลนะครับ ว่าอินคาเป็นเผ่าที่ยิ่งใหญ่ของชาวอินเดียแดงนะครับหรือชาวอินเดีย นะครับ ดูลักษณะนะครับ จากแผนที่นะครับ เรามาดู จักรวรรดิอินคานะครับจักรวรรดิอินคา ศูนย์กลางของการปกครองอยู่ที่ เมืองกุสโกนะครับครอบคลุมพื้นที่หลายประเทศ จักรวรรดิอินคานะครับอารยธรรมอินคาคือเช่นถนนสะพานเชือกนะครับมาซูบิคู มาซูบิซูป้อมวิหารสุริยเทพครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับอาจจะเคยดูในหนังนะครับ สร้างขึ้นราวพศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม โดยจักรวรรดิปาชาคูทีนะครับ ปัจจุบันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของโลกไปแล้วนะครับ มีสะพานเชือกอินคาหนึ่งในมรดกโลกสุดมหัศจรรย์นะครับ สะพานเชือกอินคา กลุ่มเลือดผสมก็จะมีนะครับลักษณะของเชื้อชาติ ทวีปอเมริกาใต้ก็จะมี ชาวผิวขาวชาวอินเดียน อินเดียนนะครับ เราจะเรียกมาเป็นมิโตโซ เมโตโซนะครับ แคปหน้าจอมาได้นะครับนี่ ผิวสีผิวขาวมูลโต นะครับอินเดียนผิวสีเรียกว่า ซัมโบ นะครับ ส่วนภาษาก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ สำหรับดินแดนที่เคยเป็นอาณานิคมก็จะใช้ภาษาฝรั่งเศสนะครับภาษาสเปนก็เป็นดินแดนที่เคยเป็นอาณานิคมเช่นกันนะครับโปรตุเกสก็ภาษาทางอของประเทศบราซิลนะครับภาษาโปรตุเกส นะครับ ศาสนาส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนะครับ การเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมนะครับสาเหตุก็คืออัตราเกิด อัตราการเกิดสูงการอพยพเข้ามาทำงานในเมืองนะครับ ก็จะคงทิ้งไว้แค่นี้นะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับก็ ให้นักเรียนจดบันทึกลงไปให้เรียบร้อยนะครับทำงานให้สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในการทดสอบ เป็นข้อสอบนะครับหรืออาจจะเป็น วิเคราะห์นะครับ ในโอกาสหน้านะครับ